กราบสวัสดีทุกคนที่ชอบดูช่องผมด้วยกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่สายฟรีสายพาร์ททุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาทำการอัปเดตภารกิจใหม่ของ FIFA Mobile นั่นเองนะครับผมซึ่ง Official เนี่ยก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในรอบนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นคิวของ Future Star นั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็จะเปิดตัวในวันพฤหัสที่จะถึงนี้แล้วด้วยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งจะมีอะไรอัปเดตในวันนี้บ้างนะครับผมนะก็ไปติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะฮะก่อนอื่นนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายราคาถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 30%ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จ add เพื่อนได้เลย แพ็คใหญ่จาก 1,850 ลดเหลือ 1,250 เท่านั้นปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะฝากบอกว่ามาจากช่องทวีวุฒิชาแนลด้วยก็แล้วกันนะครับ
เอาละครับผมก่อนที่เราจะไปทำการอัปเดตข่าวกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมขอแนะนำนักเตะคนนี้หน่อยสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะซึ่งก็เป็นข้อมูลนะครับผมนะจากผู้เล่น FIFA Mobile นั่นเองนะครับผมเป็นนักเตะคนนี้เลยลาเฟลวาราว <laughs> ราฟาเอล เลอานั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นนักเตะสัญชาติโปรตุเกสนั่นเองนะฮะก็เป็นตำแหน่งปีกซ้ายนั่นเองนะครับผมเนาะก็ overall ถือว่าเยอะเลยนะครับ108นั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับเรตติ้งที่ผู้เล่นเนี่ยนะครับผมได้ใส่มาให้เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ 9.25% เต็ม 10 เลยนะครับผมซึ่งก็โอ้โหผมก็ได้ลองเข้ามาส่องดูบ้างนะครับทำไมถึงได้คะแนนเยอะขนาดนั้นนะครับผมนะซึ่งก็มาดูโอ้โหฮะเท้าก็ดีครับ stamina ก็ได้ครับผมแล้วก็ skill move เนี่ยนะครับผมก็ให้มาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับค่าพลังด้านในฮะก็โอ้โหโคตรเก่งเลยครับผมแล้วก็ work rate เนี่ยไม่ได้แย่ด้วยนะครับผมนะซึ่งคุณสมบัติที่ให้มาเนี่ยนะครับก็เพียงพอต่อการใช้ออกไปทางเยอะเลยด้วยซ้ำนะฮะผมก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาปีกซ้ายนะครับผม overall 108นะครับผมกับภารกิจหรือว่ากิจกรรมปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผมก็แนะนำเป็นคนนี้เลยนั่นเองนะครับเรอัลนั่นเองนะฮะ เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมนะซึ่งทาง FIFA Mobile Official เนี่ยนะครับผมนะก็ได้ออกมาโพสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะว่าจะอัปเดต Future Star เนี่ยนะครับเข้ามาในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็จะได้เห็นนักเตะในปี Future Star นี้กันแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูด้วยนะว่ามีใครอะไรบ้างนะครับผมซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นการแบบคาดเดาแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับแนวทางอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งนะครับผมจากการที่แปลมาได้เนี่ยนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นนักเตะที่เป็นนักเตะแบบดาวรุ่งนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าเป็นแบบอายุน้อยอนาคตไกลอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็เป็นนักเตะที่โดดเด่นอะไรประมาณนั้นเลยนะครับเป็นแบบว่าดาวดวงใหม่ที่จะมาแทนรุ่นพี่ๆนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าเลือดใหม่แห่งวงการฟุตบอลนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีใครบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูด้วยนะฮะก็จะเข้ามาแล้วนะครับผมอีกไม่กี่วันนั่นเองนะครับเดี๋ยววันพฤหัสที่จะถึงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับว่านักเตะที่เข้ามาเนี่ยครับจะมีใครอะไรบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนักเตะคร่าวๆกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะว่าจะมีใครบ้างนะครับผมเนาะอันนี้เป็นการคาดเดานะทุกคนนะ นะครับผมนะซึ่งนักเตะคร่าวๆเนี่ยก็ได้เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมนะฮะว่าที่ผมนำมาเนี่ยนะครับหรือรูปภาพของนักเตะนะครับยังไม่ Official นั่นเองนะครับผมจะเป็นแนวทางหรือว่าเป็นการคาดเดาเป็นการคาดการณ์อยู่นะครับผมบางคนที่ดูคลิปเนี่ยนะครับอาจจะไม่ get อาจจะไม่เข้าใจนั่นเองนะครับผมแล้วก็บางทีเนี่ยก็มาพิมพ์ว่าเอาไว้ด้วยนั่นเองนะผมแล้วก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนสักนิดนึงนะครับผมเนาะว่ามันเป็นการคาดเดานะครับมันเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็ซึ่งตัวจริงหรือว่าที่จะเข้ามา Official เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นแนวทางนั่นเองนะครับผมแล้วก็ช่วยทำความเข้าใจกับตรงนี้ด้วยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเหมือนกันนะครับผมเนาะซึ่งหลายๆคลิปเนี่ยผมก็ได้อธิบายแล้วก็บอกเอาไว้ตลอดเลยนะครับผมนะฮะก็นับดูด้วยความเขาเรียกว่าอะไรก็นะครับผมดูด้วยวิจารณญาณนะครับผมนะซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนและทุกคนเนี่ยมีกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะมาครับผมเราจะไม่พูดตรงนี้เยอะแล้วนะครับผมมาดูนักเตะคร่าวๆกันครับผมนะซึ่งก็อย่างที่บอกเนาะก็เราจะเห็นเป็นแบบว่านักเตะดาวรุ่งนั่นเองนะครับผมเนาะก็ฝีเท้าดีๆทั้งนั้นเลยนะครับบางคนเนี่ยนะครับเป็นดีกรีเนี่ยนะฮะแชมป์ฟุตบอลโลกมาเลยด้วยซ้ำนะฮะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับซึ่งโอ้โหนักเตะหลายๆคนเนี่ยก็น่าจับตามองและน่าเล่นมากๆเลยนะฮะซึ่งถ้าหากลิงก์ง่ายด้วยเนี่ยนะครับจะเป็นอะไรที่ดีและ perfect มากๆเลยนะฮะอ่ะนี่ก็เป็นอีกของเจ้าหนึ่งนะครับที่ให้มานะครับในรูปแบบการ์ดแบบนี้นั่นเองนะครับผมเนาะโอ้มีเจ้าหนูกานาโชด้วยนะฮะ โอ้มีมิโตมะด้วยครับผม <laughs> โอ้โหใครที่อยากเล่นโอ้มาเลเซียได้อยู่นะถ้าเกิดมาแบบนี้เนี่ยนะครับโออถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนนะ NKT นะผมอยากเล่นมากเลย NKT นะครับ นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนี่กันบ้างนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับทางข้อมูลเขาบอกว่านะครับจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผมนะที่จะมาใน Star Pass หน้าซึ่งอันนี้บอกก่อนนะครับว่ามันเป็นแค่เรื่องขำขันเท่านั้นเองนะครับผมนะซึ่งก็น่าจะเป็นการแซวแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นแหละนะครับผมนะซึ่ง เราไม่เห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ในปีใด ๆ เลยนั่นเองนะครับที่เข้ามาแม้แต่การ์ดแม้แต่นักเตะยูโรป้าก็ยังไม่เข้านะครับผมแล้วก็ทีมชาตินะครับผมบอลโลกอังกฤษที่ภารกิจบอลโลกที่เพิ่งจบไปก็ไม่มีแม็กไกวร์ด้วยนั่นเองนะครับไม่มาทั้ง part ไม่มาทั้งนักเตะเลยนั่นเองนะฮะซึ่งก็นี่ก็เป็นเรื่องขำขันนะครับอย่าไปคิดจริงจังนะอ่ะแซวมานะครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยนะครับก็จะเป็น star pass รอบหน้านั่นเองนะครับที่จะต่อโรบินวันเพอร์ซี่นั่นเองนะนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับคนดูฮะสำหรับคลิปการอัปเดตก็จะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะซึ่งก็จะเข้ามาแบบจริง ๆ จังๆเลยเนี่ยนะครับก็วันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะในวันพฤหัสนะครับว่าจะมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างนอกเหนือจากFuture Star แล้วก็นักเตะเนี่ยจะมีใครอะไรบ้างนะครับหรือว่าจะมีภารกิจเสริมอะไรมาให้เราทำไหมเล็กๆน้อยๆนะครับผมอาจจะมีก็เป็นได้นะโอเคครับผมสำหรับการอัปเดตข่าวสารในวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไงเนี่ยนะครับผมถ้าหากว่าผมผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ